สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำเมนูกับแกล้มกลับใจนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูปูอัดฝอยทอดกรอบนั่นเองค่ะ เมนูนี้กินกับน้ำจิ้มก็ได้กินกับเครื่องดื่มก็ดีค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ปลอกเปลือกพลาสติกของปูอัดออกก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอาปูอัดนะคะออกมาฉีกเป็นเส้นๆนะคะ ตามแนวของปูอัดเลย บางยี่ห้อนะคะจะไม่มีเส้นให้แบบนี้ก็สามารถลอกออกมาเป็นแผ่นๆได้เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นแบบแผ่นแบบนั้นจะทอดได้กรอบกว่าแบบที่เป็นเส้นแบบนี้อีกค่ะ หลังจากที่เราฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆ ละเอียดละเอียดหน่อยเนาะจะได้ทอดออกมาแล้วก็สุกพร้อมกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งทอดกรอบมาใส่นะคะ สำหรับยี่ห้อของแป้งทอดกรอบก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ส่วนของที่บ้านก็จะเลือกยี่ห้อที่มีลดราคาในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ซื้อมาทีละเป็นกิโลเลย เพราะว่าที่บ้านชอบกินของทอดมากๆเลยค่ะ การคลุกแป้งนี้นะคะ จะทำให้ตัวปูอัดนะคะ ลดความชื้นลง แล้วก็ทำให้ปูอัดค่ะ มีความกรอบที่ข้างนอกด้วยนะคะ คลุกไปทั้งแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องผสมอะไร หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำมันใส่กระทะรอไว้เลยค่ะ ส่วนในการเช็คนะคะว่า น้ำมันร้อนพอหรือยังนะคะ เราก็นำปูอัดเส้นเล็กๆของเราเนี่ยค่ะ ลงจุ่มลงไปดูนะคะ ถ้าเกิดว่าร้อนแล้วนะคะ มันก็จะฟูขึ้นมาเลยอย่างนี้นะคะ ก็จะฟูแล้วก็มีฟองน้ำมันฟอดฟอดฟอดเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็สามารถนำตัวปูอัดที่เราคลุกแป้งเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย แล้วตอนที่ใส่ลงไปนะคะ พยายามคนมันบ่อยๆนะคะ กลับด้านบ่อยๆหน่อยนึงนะคะ ปูอัดจะได้ไม่ไหม้นะคะ ค่อยๆคนใช้ตะเกียบนะคะ ค่อยๆเขี่ยค่อยๆคนเขาไปเรื่อยๆ เขาจะได้ ไม่ไหม้ด้านเดียวนะคะ ปูอัดตรงนี้มันจะสุกค่อนข้างเร็วนะคะ เราจะต้องคอยจับตาดูเขาไว้ตลอดด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ปูอัดทอดของเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มกรอบแล้ว เราก็จะตักขึ้นไปพักไว้ที่แผ่นซับน้ำมันไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทอดปูอัดชุดใหม่กันนะคะ ก็เอาปูอัดที่ยังเหลืออยู่นะคะ ลงไปทอดได้เลย หลังจากที่เราทอดปูอัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ถ้าให้เด็กๆทานนะคะ ก็จะกินกับซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วแต่เจ้าหนูๆชอบแบบไหนนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะทานเป็นกับแกล้มก็ทานกับน้ำเก๊กฮวยมีฟองก็อร่อยดีนะคะ หรือว่าเครื่องดื่มต่างๆ ก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะ กรุบๆกรอบๆทำง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ